ปราสาทตาควายและฝั่งไทยของเราค่ะก็มีวลีหนึ่งที่บอกว่ารอสามสิบเอ็ด ยอมแลกเพราะตอนช่วงก่อนถึงเที่ยงคืนนะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าห้านาทีสุดท้ายเนี่ยนะคะมีทหารไทยรอสามสิบเอ็ดค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขาอยู่แนวหน้าเขายอมแลกเพื่อที่ปกป้องปราสาทตาควายของเราและเราสามารถยึดคืนได้สำเร็จ
คือเป็นหน่วย เป็นหน่วยที่วันนี้คนพูดถึงเยอะมาก
ใช่
นะฮะเมื่อสักครู่เราได้เล่าเบื้องต้นไปแล้วว่าเป็นอะไรยังไงแต่อยากจะลงลึกในรายละเอียดเพราะเป็นสิ่งที่ผู้คนเขาโอ้โหสะดุดีจริงๆฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งวลีรอสามสิบเอ็ดรออยอมแลกเป็นที่กล่าวขานกันมากในเช้าวันนี้นะคะคุณผู้ชมคือเป็นคำที่หมายถึงการตัดสินใจอันกล้าหาญของทหารกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์หรือตัวย่อรอสามสิบเอ็ดรออค่ะในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง แน่นอนว่าในช่วงห้านาทีสุดท้ายก่อนที่ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชาจะมีผลตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ที่ปราสาทตาควายคุณผู้ชมก่อนเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคือมันตึงเครียดมากๆไทยกัมพูชาทวีความรุนแรงขึ้นค่ะปะทะกันและฝ่ายไทยก็พบว่าโดรนของฝ่ายตรงข้ามกำลังตรวจจับเป้าหมายและก็มีแนวโน้มจะลดธงชาติไทยลงจากเสา สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือการตัดสินใจยอมแลกของทหารรอสามสิบเอ็ดรออค่ะที่เลือกออกจากที่กำบังแล้วเดินตรงเข้าสู่พื้นที่เปิดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเปิดโอกาสให้ทหารไทยยิงทำลายโดรนได้สำเร็จและยึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์พร้อมรักษาธงไทยไว้ได้พูดง่ายๆคือเราสามารถใช้ปฏิบัติการนี้และยึด พื้นที่ปราสาทตาควาย และนอกจากนี้นะคะสำหรับคำขวัญประจำหน่วยคุณผู้ชมรอสามสิบเอ็ดรออ คำขวัญมีอยู่ว่ายอมตายดีกว่าเป็นทาส ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของรอสามสิบเอ็ดรออได้อย่างลึกซึ้งค่ะและก็เห็นได้ชัดจากการปฏิบัติงานในสถานการณ์ล่าสุดที่มันเกิดขึ้น โดยรอสามสิบเอ็ดรออนั้นเป็นหน่วยที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบ.ทบ.ท่านเติบโตมาในหน่วยนี้นะคะ
ครับ
ส่วนที่มีข้อมูลแชร์กันต่อในโลกออนไลน์ว่ากำลังพลรอสามสิบเอ็ดรออเข้าเผชิญหน้าในห้านาทีสุดท้ายเพื่อรักษาปราสาทตาควายเอาไว้สละชีพไปสี่นายนั้น ทางเพจ Facebook ท่านหนึ่งค่ะของคุณวิสาวา ได้โพสต์ยืนยันว่าตาควายเป็นของเราค่ายรอสามสิบเอ็ดรออลพบุรียืนแลกหน้าแนวจนวินาทีสุดท้ายเพื่อยึดปราสาทคืนและไม่มีเคสดำ
ครับ
ก็คือไม่มีผู้เสียชีวิตพร้อมกับยืนยันด้วยว่าผู้พันได้สั่งเช็คกำลังพลเรียบร้อยมีแต่ได้รับบาดเจ็บไม่มีการสูญเสียหรือไม่มีเคสดำนั่นเองชาวไทยชาวเน็ตหลายคนเห็นข่าวนี้แชร์นี้ไปทุกคนพากันโล่งใจอย่างมากนะคะ และประชาชนคนไทยก็แสดงความคิดเห็นกันในโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะแยะมากมายคุณผู้ชมหลายคนบอกว่า ขอกราบหัวใจทหารรอสามสิบเอ็ดยอมแลกห้านาทีสุดท้ายก่อนถึงเส้นตายหยุดยิงยืนประจันหน้ากับศัตรูเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติอย่างสมศักดิ์ศรี
อืม
แบบถวายชีวิตได้มาด้วยชัยชนะเหนือแผ่นดินนี้ยังคงอยู่กับเราไปจนชั่วลูกชั่วหลานและก็ติดแฮชแท็กค่ะ ปราสาทตาควายขอสดุดีในความกล้าหาญเผชิญหน้าและหลายคนต่างบอกว่ารอสามสิบเอ็ดรออยอมแลกจดจำชื่อหน่วยทหารนี้ไว้กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ลพบุรี
อืมนะฮะแล้วก็ขอผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ย สดุดีทหารกล้านะครับไม่เพียงแค่รอสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เป็นทุกหน่วยที่เสียสละจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ปกป้องอธิปไตยปกป้องชีวิตของผู้คนชาวไทยทั้งหลายเนี่ยนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น